6 ราศีที่อยู่ในสถานการณ์อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ไม่รู้จะเลือกใครว้าวุ่นกันมากมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horasart จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีมีน และ ราศีกันครับ เลือกเธอเขาก็เจ็บ เลือกเขาเธอก็ปวด ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่เลือกใครเลยเราก็ไม่ไหว คงต้องดูกันไปยาวๆ ใครกันแน่ที่จะเหมาะกันกับเรา แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังการจับปลาสองมือมันไม่ดี เดี๋ยวเราจะไม่เหลือใคร น้ำตาจะเช็ดหัวเข่าเอาได้ แต่ถ้าใครที่คบกันดีอยู่แล้วก็อย่าวอกแวกไปมองใครอื่นเชียว แฟนเรามีเซนส์หนักมาก เขาจับโป๊ะคุณได้แน่นอน ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ